สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋ามื้อนี้
สวัสดีจ้า
พาเฮาป่าคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องจ๋า อันบางคนเพิ่นอาจละสงสัยนะว่ากันสองพี่น้องมักเลาะคืออันมักทาปะแดงอะนะเฮาป่าปะมีแดงไม่ได้แห้งย่างค่ะพี่น้องจ๋า เมื่อยค่ะ
มีหมานมันมีหมาน
มันมีหมานพร้อมพี่น้องมันมีหมานหมายถึงมันไม่หมานนะคะทาปะแดงมันมีเคล็ดลับอย่างหนึ่งคือว่าถ้าทาปากแดงเข้าป่ามันจะหมานค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> ป้าตามสองพี่น้องไปว่าเฮาละได้เผื่อมื้อนี้ <laughs> เจอแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า เฮ็ดกำลังสวยๆจ้ะพี่น้อง กำลังโผล่ออกจากดินจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> จักละได้ละหมานเฮาเลยเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ มาลุ้นน้ำสองพี่น้องมักเลาะนะจ๊ะเนาะ <laughs>
สวย
เสื้อสุดเก่ากับซักคู่มืออยู่ได้อค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> เจอเห็ดพึ่งอีดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋า เห็ดพึ่งสวยๆหนึ่งดอกจ้ากำลังอ่อนๆฝนตกซะเพิ่นนะคะพี่น้องมันก็เลยเป็นอันนี้ <laughs> เจออีดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋าสวยๆงามๆแต่พี่น้องงามงามดอกนี้ งามแบบไม่มีที่ติเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า
มีแทะหน่อยนึง
มีแทะนิดนึงจ้ะพี่น้องก็ยังดีค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> แต่ก็งามค่ะพี่น้อง มาเจออีดอกหนึ่งแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า งามงามดอกนี้ มีได้มองติเลยค่ะพี่น้องคุณนะ
นี่
งามแท้ งามตะมุตะมิเลยจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้เพิ่นกำลังโผล่นะเอ้า
ได้เบบี้
มีเบบีนำโอ้เสียดายเด้ถือซูนแล้วก็ต้องเอาเลยค่ะพี่น้อง โอ้ยเบบีเพิ่นขึ้นมา เสียดายเด้
ในซ้ำนี่ละ
เออคันปิดคันมีซูนเพิ่นน่ะปิดไว้เนาะพี่น้องเนาะมื้ออื่นก็มาเก็บเพิ่นเมินเนาะโอ้ยเสียดายเสียดายมาเจออีดอกหนึ่งแต่พี่น้องงามงามดอกนี้พี่น้องจ๋า ดอกสวยๆเลยจ้าพี่น้อง ไม่มีที่ติ โดนแทะหน่อยหนึ่งจ้ะ โอ้โหสวยงามตามธรรมชาติแต่พี่น้องว้ายพี่น้องได้เก็บอีเหลวเห็ดโคนใหญ่พี่น้องจ๋าอุ้ยเห็นนะเก็บคู่มือคู่มืออันนี้นะ เอ้ยเห็นอยู่ป่ะพี่น้องจ๋าทาปะแดงแล้วมันได้เห็ดโคนนะพี่น้อง
มานอี
หมานอยู่ได้พี่น้องจ๋า ทาปะแดง
เดี๋ยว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 
ปากไม่แดงไม่มีแรงเดินอุ้ยพี่น้องคุณนะดอกงามนะพี่น้อง ดอกบากใหญ่หนึ่งดอกบากใหญ่โอ้ยคักคักคักพี่น้องจ๋างามงามโอ้ยได้โอยอีแล้วได้โอยอีแล้ว มาเจอดอกสวยๆอีดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องงามงามเพื่อนกำลังโผล่จะดินได้อค่ะพี่น้องหนึ่ง งามนะค่ะพี่น้องจ๋าโอ้ยวิทนุถนอมมันก็ได้ค่ะพี่น้องยังไม่ได้แนวติ่งแนวซูนพอเลยได้อค่ะพี่น้องนี่ ยังงามอยู่ได้อค่ะพี่น้อง สะอ่อนนะคะพี่น้องดอกเฮ็ดงามๆนะนี่ โอ้ยสวยสวยสวยพี่น้องจ๋า มาเจออีสองดอกจ้ะพี่น้องจ๋านอนท่า
ลมเอ็กโคลุย
<laughs> นอนท่าเอ็ดโคโลอยู่พี่น้อง โอ้ย เพิ่นนะ งามได้อค่ะพี่น้อง
กำลังเปิด
กำลังเปื่อย กำลังเอออันนี้เอาไว้ให้เพิ่นใหญ่สีสองดอกนี่นะ
มีเบบี มีเบบีของเนาะ
เบบีนะเอาไว้ให้มันใหญ่สิ หนึ่งค่ะพี่น้องจ๋า เพิ่นหลีอยู่เตอขอนนะคะอุ้ยเจอเห็ดเพิงผอมนี่พี่น้องแม่นเห็ดเพิงเบอร์อันนี้เบิ่งก่อนเด้อสองพี่น้องมากรอบเบิ่งก่อน โอ้เห็ดเพิงหยังอันนี้ เอาไปให้ผู้เชี่ยวชาญเพิ่นเบิ่งเนาะพี่น้อง
มีอีดอกหนึ่ง
งามเด้อพี่น้องนี่เห็ดเพิงนี่นะ
โอ้โหเฮ็ดพึ่ง
จักเคยของเห็ดเพิงเผื่อเดี๋ยวเขาเลยดอกหนึ่งมีอีกบ่ข้างในนะ โอ้อยู่พี่ก็มีอีกดอกหนึ่ง
เขี่ยอยู่หันเมื่อกี้
จักเห็ดเผือเนาะพี่น้องอันจักเห็ดเพิงเผือเนาะพี่น้อง
ไปให้ผู้เชี่ยวชาญเบิ่ง
เพิ่งรู้จักเบาะได้เด้อค่ะพี่น้องจ๋า เอากูเก็บอันนี้เอาไปให้ผู้เชี่ยวชาญเบิ่ง มันมีเบอร์เราเห็ดเพิงนะ มันมีเบอร์หมายถึงมันไม่เบื่อนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเอาไปให้เขาดูว่ากินได้ไหม โอ้ยพี่น้อง ดอกบากใหญ่พี่น้องงามแท้
เวอร์เวอร์อยู่
เพอเวออยู่ผู้เดียวพี่น้อง อยู่คนเดียวข้อล่อ โอ้ยขาเป็นขาพี่น้องจ๋า งามค่ะพี่น้อง
แข็ง
งามแบบแก่ๆก็ยังแข็งๆอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า
ขาวอยู่นะ
<laughs> ท้องขาวอยู่จ้ะ
ท้องขาว
<laughs> มาเจอเห็ดโคนสวยๆอีดอกเอ้ยเห็ดพึ่งค่ะพี่น้องเห็ดพึ่งสวยๆอีดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง อุ้ยงามค่ะพี่น้อง ยังอ่อนๆอยู่ได้ค่ะพี่น้องจ๋า มาเอาทางนี้อีกบัดนี้มาเอาทางนี้อีก นี่ อีดอกหนึ่งนี่ โอ้ นี่ เพิ่นหลีอยู่ก็มีได้ค่ะพี่น้องนะ <laughs> จักเฮ็ดเผืออันนี้เพิ่นหลีอยู่นั่นนะ
น้อย
เห็ดพึ่งน้อยๆ แกงแซ่บเลยค่ะพี่น้อง
เฮ็ดอันนี้บ่
เห็ดพึ่งเล็ก
โอ้ย
เอา <laughs> น้อยหลายหาฮอดมีพอ
น้ำมะบ่เนี่ย
เบิ่งดูเห็ดเผืออันนี้เห็ดน้ำหมะหรือเห็ดเผือเบิ่งดู
น้ำมะ
เออเอาโลดเอาโลดงามอยู่เห็ดน้ำหมะหน่อย เอองามกับพี่น้อง เอ้ยเนาะอึดอยากปะหมองแท้เนาะเห็ดเจอเห็ดดอกสวยๆอีดอกนึงจ้ะพี่น้องงามงามงามไม่ได้ทิติเลยจ้ะพี่น้องดอกนี้ งามขนาดงามพี่ลึกงามพี่ล้ำงามอีหลีพี่น้องดอกนี้งามงามพี่น้อง
อืม
โอ้ย ยังมีเฮกเก็บคู่มืออยู่ด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า
อืม
ท้องขาวๆเนาะ งามงามท้องขาวๆจ้ะพี่น้อง สวย มาเจออีดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องงามๆ จากละเอาได้ไม่ได้ <laughs> งามๆแบบแหว่งๆนะคะพี่น้องโอ้ยเอาไม่ได้แก่แล้วจ้ะพี่น้องจ๋า
อืม
อุ้ยพี่น้องจ๋า งามพี่ลึกแค่พี่น้องคืองามแท้ดอกนี้ โอ้ยถึงเพื่อนละดอกเดียวก็งามเนาะค่ะพี่น้องจ๋าอุ้ยงาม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 มีได้ที่ติเด้อค่ะพี่น้องจ๋าเบิ่งดูท้องเพื่อนเอาได้ยังบ่เฮ้ย
งามงามมาก อื มสวยขยี้ใจ
ป้าโอ้ยยังอ่อนๆอยู่พี่น้องอ่อนๆแข็งๆนี่เด้อค่ะพี่น้องโอ้ยอย่าได้แนวนี้จะเต็มกระตาเด้เด้เนาะโอ้พี่น้องจ๋า
อืม
อุ้ยค่ะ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 เดี๋ยวมาเอาดอกนี้ดอกหนึ่งเลย มามามาเจ๊ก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  นี่ ดอกนี้จ้ะ
ดอกหิน
เปรียบเทียบกับดอกเมื่อกี้มีอะไรเลยนะคะพี่น้องคนละรุ่นเลยค่ะพี่น้องจ๋า
อื ม
โอ้ยเอาได้อยู่เฮ้ยเอาได้อยู่พอได้แกงอยู่เอาลวด
ได้อยู่
เอาลวดเอาลวด อ่ะมาเอาดอกนี้อีกดอกนึงทีนี้ ป๊าด งามเลยพี่น้อง นะ ดอกเมื่อกี้งามด้วยค่ะ ดอกนี้ก็โอเคอยู่ค่ะพี่น้องเอาได้อยู่จ้ะ เอาไปล้างเอาพี่น้องจ๋า อุ้ยพี่น้องจ๋ามาเฮ็ดเจอเฮ็ดโคนเห็นบ่สองพี่น้องมักเลาะเว้าแนวไหนเว้าว่าถ้าทาปากแดง
มัน
จะเจอเห็ดปวกจ้ะพี่น้องจ๋า
โอ้
อุ้ยงามพี่น้องงาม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 
มันมันมัน
โอ้ยสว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 ย
งัด
ปากไม่แดงไม่มีแรงเดินสวยขยี้ใจสาวแม่ห้างนางไม้ลูกตีเฮ้ย
โอ้ ย
อุ้ยงาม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 โอ้สวยจ้ะพี่น้องสวยสวยโอ
อ้ามั้นเป็นโพนอยู่เตอ
ยได้อุ้ยได้ปาดอีกแล้วพี่น้องจ๋าโอ้ย
อืม
คุณนะโอ้ยเห็ดโคนขาวขายาวพี่น้องจ๋า โอ้ยคุณนะ เอ้ยคุณนะโอ้ยคักแค่ว่าพี่น้อง ข้าจะตื่นเต้นเห็ดมีจับหอบภาพมันนะ โอ้ยพี่นะโอ้ยสวยพี่น้องจ๋าสวย สวยขยี้ใจเลยจ้ะพี่น้องรอบนี้ สวยจริงๆสวยจริงๆโอ้โหตื่นเต้นนะพี่น้องเนาะอ่อนซ้อนน้ำของพี่น้องมักเลาะอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า งามงามพี่น้องจ๋า มาเจอเห็ดสวยๆอีก3-4ดอกจ้ะพี่น้องนี่ดอกหนึ่งนะคะพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งค่ะพี่น้องนี่ดอกหนึ่งค่ะพี่น้องโอ้ยงามแท้งามงามพี่น้องจ๋างามแท้งามแต่งามว่างามอีหลีไม่ได้ทิติเลยจ้ะพี่น้อง ผมจัดการด้วย เก็บเลย งามค่ะพี่น้อง สวยๆเห็ดสวยๆจ้า เห็นไหม โอ้ยอ่อนซอนเนาะ
อืม
ยังอ่อนอยู่ได้ค่ะพี่น้องจ๋า
เห็นบ่ สี่ดอกนะอู้มัน
มัน
ใส่ขา
<laughs> โอ้ยดอกเบลเลอร์เลยพี่น้องจ๋าดอกนี้ <laughs> ดอกเบลเลอร์เลย <laughs> ประเดิมกระต้าใหม่ไอ้กระต้าเพิ่นว่าประเดิมตะกร้าหมานนะครับพี่น้องนี่ประเดิมตะกร้าใหม่ซื้อตะกร้าใหม่เมื่อวานครับพี่น้องโอ้ยหมานแล้วค่ะพี่น้องจ๋าหมานละ
ต้ามัน มา
<laughs> มาเจอเห็ดงามๆค่ะพี่น้องจ๋า อี 2-3ดอกจ้ะพี่น้อง
อืม
งามค่ะพี่น้องจ๋า โอ้ย ยังมีหลงเหลือให้เก็บอยู่ด้วยค่ะพี่น้อง
อืม
มีหลงเหลือให้เก็บหมายถึงว่ามีหลงเหลือให้เก็บนะคะพี่น้องจ๋า นี่ยังมีหลงเหลือให้เก็บจ้ะพี่น้องนะ โอ้ยเพื่อนแอบอยู่ค่ะพี่น้อง <laughs> แอบอยู่แอบดีดีค่ะเห็ดป่านี้พี่น้องจ๋า
อืมได้อยู่
ได้อยู่ไหมแข็งไหม
อืม
เออถ้าแข็งเอาได้อยู่ล้างได้อยู่ ไปมาเอาดอกนี้ป่ะนี่ <laughs> ดอกนี้นอนรอเลยจ้ะพี่น้องจ๋า เออเฮี้ยนเฮี้ยนค่ะพี่น้องดูไม่รู้จะเอาได้หรือเปล่านะคะ
เสียงเท่าไหร่
ฮะ โอ้อันนี้ล้างไม่ได้ เป็นเชื้อไปเลย อ่ะดูที่เฮี้ยนเฮี้ยนนี่ สวยแบบเฮี้ยนเฮี้ยนพี่น้องได้เปล่า ได้ไหมแข็งไหม
ได้
อ่ะโอเคถ้าแข็งก็เอาไปด้วยโอ้ขาแข็งอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า สวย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 พี่น้อง มาเจอเห็ดสวยๆอีก2ดอกจ้ะพี่น้องจ๋า สวยค่ะงามค่ะพี่น้อง มากระบกด้วยค่ะนะ <laughs> ลูกกระบกนะคะพี่น้องจ๋า
อืม
อุ้ยงามค่ะพี่น้องยังอ่อนๆอยู่ด้วยค่ะพี่น้องจ๋า ดอกนี้ให้งามนี่ สวยจ้ะพี่น้องสวย <laughs> พี่น้องจ๋าสองพี่น้องมักเลาะกันล่ะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ได้จ้ะพี่น้องจ๋ามักเลาะ
มานอยู่จ้ามื้อนี้
จ้ะมันประเดิมกับกระต้ามือค่ะพี่น้องจ๋า
ตากับตะเพ
กระต้ากับเป็นตะแพงแค่ได้เป็นตะแพงหมายถึงน่ารักนะคะ <laughs> สองพี่น้องมักเลาะกะ ขอฝากอันซ่องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องเนี่ยด้วยจ้า ขอฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งกด
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะจ้า
จ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้สองพี่น้องมักเลาะได้เอ็ดคลิปต่อๆไปนะคะเนาะสองพี่น้องมักเลาะก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆด้วยจ้า
ขอบคุณค่ะ
แทนคำเว้าใดๆกะ
สวัสดีจ้า
ขอขอบคุณหลายๆด้วยค่ะพี่น้อง
จ้า
สวัสดีจ้า